สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Kengcmz นะครับ จะเป็นการรีวิว ID ที่ 107 นะครับผมยศ 1 ดาวน้ำตาลนะครับ เรามาดูสถิตินะครับ ตัวนี้นะครับชนะมา 8,500 นะครับ แพ้ 6,600 นะครับ VR 56% นะครับ Q rate 1.3 Mission 290 นะครับ ความแม่น 1% Survive 64% นะครับ Headshot 1,600 นะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูของแต่งตัว โอเคเหลือหนุมานเฟกนะครับ 10 วันนะครับ รองเท้า 21 วัน กางเกง 21 โอเค เอาง่ายๆก็เหลือคือชุด Black Devil นะครับ เหลือให้ 20 วันเลยนะครับ มีเซตมังกรให้อีกนะครับ 20 วัน โอ้โห เหลือเยอะมากนะครับตอนนี้ เหลือของไว้ให้เยอะจริงๆ ครับ แล้วก็มีก็คือเอาง่ายๆสรุปก็คือ ของแต่งตัวเหลือให้ทั้งหมด 20 วันแล้วกันนะครับตัวนี้ โอเค ดูอาวุธกันก่อนนะครับ มีดากูนอฟนะครับ มี M4 เป็นวันนะครับ M4 เงินนะครับ Predator AK74 ของยศ 1 ดาวนะครับ Osaka PSG นะครับ มี M4 สีน้ำเงินด้วยนะครับ บวก 5 พร้อม AK74 นะครับ มี War AK74 เป็นวันนะครับ 20 วัน กาโม M4 โม0 29 วันนะครับ คาโม M14 EBR 89 วันนะครับ AK74 ไซเลนนะครับ คูตี้ M4 M4 ดำนะครับ มีบวก 10 ด้วยนะครับ ตัวนี้บวก 10 PSG นะครับ มีบวก 1 ปืนพกด้วยนะครับ เป็น M945C นะครับ มีพกคู่เงินนะครับ ของยศ 3 ดอก พกทองนะครับ เหลือมีดให้อีก 28 วันเลย ระเบิดมี 2 ชุดครบนะครับ ตัวนี้ เกมไอเทมที่เหลือให้นะครับ มีชื่อสีให้อีก 23 วันนะครับ EXP คูณ 2 อีก 19 วันนะครับ เปลี่ยนอาวุธเร็วอีก 35 วันนะครับ VIP อีก 13 วัน Double Up อีก 37 วันเลย ป้องกันทีม 5 วันนะครับ Replay นะครับ Replay ไม่ต้องนับนะครับ เก็บอาวุธเหลือให้อีก 20 วันนะครับ Color Clan Name นะครับ ชื่อสีแคนอีก 26 วันนะครับ โอเค XP เหลือ 1,500 นะครับ ก็ถือว่าของเหลือให้เยอะเลยตัวนี้ ก็ ID นี้นะครับยืนยันตนแล้ว แต่ว่า ID ไหนที่ยืนยันตนแล้วนะครับ จะต้องมีเอกสาร ครบถ้วนนะครับ ตัวที่มาฝากขายต้อง มีเอกสารให้ครบนะครับ เพราะฉะนั้นไว้ใจได้นะครับ ก็ใครที่สนใจก็ติดต่อผ่าน Facebook Line ID เบอร์โทรศัพท์นะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ใครที่จะฝากขาย ID ก็ติดต่อมาได้แล้วกันครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับขอบคุณครับ